ว่าบรรยากาศคือดีแท้ว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ที่อะไรคะ
ว่าอาบน้ำดอกมื้อแลง ตอนนี้เราอยู่ที่สวนหลวง ร เก้า นะครับ บรรยากาศงามๆพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ โอ้โห ฟ้ากะเหลี่ยม อันนี้บอนเบิดดีมันกว้างบ่ได้ไปพุ่นน่ะสุดทางพุ่นน่ะบ่ได้ย่างไป มันมืดก่อน นี่ก็มืดคักว่าสิโดดลงน้ำไปเล่นอยู่
หนูสวยเหรอ
บ่ นี่แต่ขี้เดียจ <laughs> อันเดียวทางบนก็มีหม้องไปอีก โอ้ยบรรยากาศดี โอ้บรรยากาศนี่ สุด แสงบ่ค่อยมี เอาพี่บาททางไหนมายืนอยู่นี่
เร็วเร็วเร็ว